หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดนักข่าวถามคำถามหนึ่งกับอาร์เนอร์ สล็อตได้น่าสนใจเลยทีเดียว โดยนักข่าวถามว่า เขาจะมีปัญหาและความสัมพันธ์ที่แย่ลงกับโมฮาเหม็ด ซาลาห์หรือไม่ หลังจากที่เขาไม่ส่งสตาร์ดังที่สุดของทีมลงเล่นเลยแม้แต่นาทีเดียวในเกมนี้ ซึ่งอาร์เนอร์ก็ตอบชัดเจนว่า ทุกครั้งที่ผมไม่ได้ส่งฟลอเรียน เวียตซ์ อเล็กซานเดอร์ อิซัค อูโก้ เอกิติเก้ หรือโมฮาเหม็ด ซาลาห์ลงเล่น สิ่งที่ผมเข้าใจได้ก็คือพวกเขาล้วนเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเสมอ และแน่นอนว่าโมมีอาชีพที่น่าเหลือเชื่อกับสโมสรแห่งนี้ และจะมีอนาคตที่สดใสกับสโมสรแห่งนี้อย่างไม่ต้องสงสัยอยู่แล้ว เพราะเขาเป็นนักเตะที่พิเศษมากจริงๆ 4 เกมใน 10 วัน เหลือผู้เล่นออฟฟิลด์ให้ลงเล่นแค่ 14-15 คนเท่านั้น เราต้องตัดสินใจเลือกผู้เล่นตัวจริงในบางครั้ง และพยายามเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดสำหรับแต่ละเกม และเกมนี้ด้วยการจัดทัพของเวสต์แฮมที่มีฟูลแบ็กที่ยืนสูงตลอดเวลาและปีกที่คอยอยู่ข้างในตลอดเวลา ผมคิดว่านี่น่าจะช่วยทีมได้ แต่โมมีความสำคัญอย่างมากต่อสโมสรแห่งนี้ และจะมีความสำคัญต่อสโมสรแห่งนี้ในอนาคตอย่างแน่นอน